สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ มาดูการปลูกต้นองุ่นของคุณพ่อนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับผม ส่วนผสมก็คือนะครับ ปุ๋ยขี้วัวนะครับ แล้วก็รดน้ำลงไปนะครับ อันนี้ก็คือต้นที่สองนะครับ
พอดีห่างก็ได้
นี่การปลูกนะครับ ฝีมือของลุงศรีนะครับ มาดูเด้อ รวมทั้งหมด 21 ต้นนะครับ ถึงโน่น ใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ซับสไครบ์นะครับ ช่องเล็กๆ นะครับ เอาไม้อันนี้อย่างเดียวเลยบ่พ่อ เอาไม้อันนี้อย่างเดียวเลยเนาะ
บัดเฮาเฮ็ดอันเสามา เฮาจั่งเอาไม้นั้นขึ้นไป คือเราเว้านะ
ฝากช่องน้อยๆ ของผมด้วยนะครับ ก็ผมก็ขอตัวนะครับ ช่วยคุณพ่อก่อนนะครับ สวัสดีครับ